ทำอะไรไว้อย่างไร อีกหน่อยก็ได้อย่างนั้นไป อีกไม่เกิน 2-3 วัน หลังจากบทความชิ้นนี้ออกไป ก็คงเป็นวันที่สังคมไทยต้องอดทนต่อการก่อกรรมทำเข็ญของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ผู้เขียนไม่รู้สึกตื่นเต้น หรือแม้แต่ให้ความสนใจกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะว่ารู้ผลล่วงหน้าแล้วว่ายังไงยังไงฝ่ายรัฐบาลก็ยกมือและสามารถจะชนะคะแนนเสียงไปในที่สุด แต่ที่ไม่สนใจ เพราะคนกล่าวหาก็จะกล่าวหาไป และคนแก้ตัวก็จะแก้ตัวไป มันกลายเป็นเรื่องบุญคุณ ความแค้นส่วนตัวกันมากกว่าที่จะเป็นเรื่องการอภิปรายเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน ยกเว้นกรณีของธารินทร์ นิมมานเหมินท์ ที่ผู้เขียนก็ยังเชื่อว่า ธารินทร์ก็จะยังโกหกต่อสภา เพื่อแก้ข้อกล่าวหาของเขา เหมือนอย่างที่เขาได้สร้างภาพและโกหกต่อสังคมไทยมาตลอดในระยะเวลา 13 เดือน ที่เขาเข้ามาบริหารชาติและแผ่นดิน ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คนอย่างธารินทร์ นิมมานเหมินท์ เป็นคนที่น่ากลัวสำหรับประเทศชาติมาก เขาน่ากลัวไม่ใช่เพราะเขาตั้งใจทำให้ชาติเสียหาย แต่เขาน่ากลัวเพราะเขาดื้อและยโสโอหัง และเขาดูถูกคนว่าคนอื่นโง่ไปหมด มีแต่เขาเก่งคนเดียว ไม่มีใครรู้ว่าธารินทร์ นิมมานเหมินท์ เป็นนักการเมืองในนักการเมืองทีเดียว แผนยึดอำนาจในอนาคตของเขา เริ่มที่การที่เขาต้องยึดแบงค์ทั้งหมดในระบบให้เป็นของรัฐบาล แล้วเขาค่อยส่งคนของเขาเข้าไปบริหาร อำนาจในสมัยเหมาเจ๋อตุงต้องมาจากปากกระบอกปืน แต่อำนาจในสมัยชวนและธารินทร์ต้องมาจากการกุมเงิน ผู้เขียนไม่เข้าใจจิตเจตนาของธารินทร์ นิมมานเหมินท์จริงๆ อะไรที่เขาควรจะทำเมื่อ6 เดือนที่แล้ว เขาเพิ่งจะมาคิดทำเมื่อทุกอย่างมันพังทลายไปแล้ว เขาตั้งคนมาทำงานผิด ไม่ว่าจะเป็นหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสณกุล หรือคนอย่างมีชัยวีระไวทยะ ซึ่งแทนที่จะร่วมกันเดินไปในทิศทางเดียวกันด้วยประสิทธิภาพและเป้าหมายของการกอบกู้เศรษฐกิจของชาติ แต่กลับไปกันคนละทิศคนละทาง เดินกันไปอย่างมีวาระซ่อนเร้นอยู่ในการทำงานของแต่ละคน ทุกอย่างที่เขาเริ่มมา เขาล้มเหลวหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างเสถียรภาพของการเงิน หรือการสร้างความแข็งแกร่งในโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ เป็นคนใจคับแคบอย่างมากๆ เขาชอบที่จะทำเรื่องราวต่างๆ แต่เขาไม่กล้าที่จะออกมารับผิดชอบว่า สิ่งนี้เขาเป็นคนทำและผิดไปแล้ว เมื่อสมัยเขาเป็นเด็ก เขาจะใช้ปืนยิงนก และเขาจะเอาปืนนั้นใส่มือน้องชาย เพื่อให้พ่อด่าน้องชาย เขาเพิ่งจะรู้ว่าการให้จัตุมงคลโสณกุลมาคุมธนาคารกรุงไทยเป็นข้อผิดพลาด เพราะจัตุมงคลเองก็มีวาระของตัวเอง และการที่จัตุมงคลตั้งมีชัยวีระไวทยะขึ้นมาเป็นประธานนั้น เขาก็เพิ่งรู้ว่าเป็นระเบิดเวลาของเขา แม้แต่การจะออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้ เขาก็จะใช้เวลาคิดอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น พอเขาตัดสินใจจะเปลี่ยนมีชัยวีระไวทยะ เขาก็จะบอกจัตุมงคลโสณกุล ให้บอกมีชัยว่าจัตุมงคลจะเปลี่ยนมีชัย เพราะถ้าไม่เปลี่ยนมีชัยจัตุมงคลก็จะถูกเขาเปลี่ยน มีชัยก็คือมีชัย เริ่มที่จะชินและหลงกับตำแหน่งประธานกรุงไทย ก็เลยแพลมออกมาว่า จะเปิดเผยข้อมูลที่สิรินนิมานเหมินทำสินเชื่อเสียในกรุงไทยให้ทุกคนรู้ ธารินก็เลยต้องพบกับมีชัย และบอกให้มีชัยอยู่ต่อ อย่างน้อยก็ต้องผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปก่อน แล้วค่อยว่ากัน เพราะธารินไม่อยากรับศึกที่มีชัยจะปล่อยข้อมูลออกไป มีชัยวีระไวทยะ มนุษย์ผู้เก่งแต่สร้างภาพ ทั้งๆที่ในชีวิตไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยแม้แต่เรื่องเดียว นอกจากการเดินแจกถุงยางคุมกำเนิด แล้วทำตลกโปกฮาให้สื่อมวลชนต่างประเทศมาทำข่าว แล้วกลายเป็นมิสเตอร์คอนดอม โด่งดังไปทั่วโลกจนได้ดีมาเป็นรัฐมนตรีในยุคอานันท์ปันยารชุน มีชัยวีระไวทยะเข้ามาอยู่กรุงไทยได้ 5 เดือน ทำ NPL ของธนาคารขึ้นจาก 40% มาเป็น 55% และอ้างว่าได้ทำการประนอมหนี้ไปแล้ว 150,000 ล้านบาท ทั้งๆที่คนในธนาคารกรุงไทยที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นั่งอ้าปากหวอว่า เอา 150,000 ล้านบาทนี้มาจากไหน วิสัยทัศน์ของมีชัยวีระไวทยะ คือการให้สินเชื่อโสเภณี การให้สินเชื่อดูหนัง การให้คนเป็นหนี้แบงก์ในวงเงินเล็กๆน้อยๆมารับทำงานให้กับสาธารณชนเพื่อชดใช้หนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นขบวนการสร้างภาพทั้งนั้น ตั้งแต่มีชัยวีระไวทยะเข้ามา ยังไม่เห็นสาระสำคัญในการฟื้นฟู ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาธนาคารกรุงไทยให้เดินหน้าต่อไปเลย นอกจากการสร้างภาพให้ตัวเองเท่านั้น และนี่คือคนที่จัตุมงคลโสณกุลตั้งขึ้นมา และจัตุมงคลโสณกุลก็คือคนที่ธารินทร์นิมมานเหมินตั้งขึ้นมา ธนาคารแห่งประเทศไทยที่จัตุมงคลโสณกุลดูแลอยู่ในฐานะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็กำลังเดินผิดทาง คนในธนาคารชาติทำงานกันด้วยความหวาดกลัว จัตุมงคลโสณกุลเป็นนักคิดค้นทฤษฎีใหม่ขึ้นมาตลอดเวลา วันดีคืนดีก็อ้างว่า IMF บอกว่าถ้าเงินบาทแข็งขึ้น1บาท หนี้ประเทศจะลดลงไป 80,000 ล้านบาท จาก 42 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ วันนี้เงินบาทแข็งขึ้นมาเป็น 36 บาทแล้ว หนี้ประเทศก็คงจะลดลงอีก 480,000 ล้านบาท ก็ถ้าจะลดหนี้ตามตัวเลขโดยใช้ทฤษฎีนี้ ทำไมไม่ตั้งอัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์เท่ากับ 1 บาทไปเสียให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปล่ะ ประเทศไทยก็จะได้ไม่มีหนี้ และจะมีเงินเหลืออีกต่างหาก ทั้งธารินทร์นิมมานเหมินและจัตุมงคลโสณกุลชอบพูดว่าเงินบาทแข็งขึ้นมานั้นรัฐบาลและธนาคารชาติไม่ได้แทรกแซง มันแข็งขึ้นมาเพราะต่างชาติเชื่อมั่นในไทย ก็เลยเอาดอลลาร์เข้ามา เทวดาทั้งสองคงคิดว่าพวกเรากินแกลบกระมัง ถึงโง่แบบพูดอะไรก็เชื่อไปหมด ก็เวลาตลาดสิงคโปร์มันเปิด เงินบาทเรามันอยู่ที่ 37 บาทกว่า แต่พอตลาดไทยเปิด มันลดทันทีเป็น 36 บาทกว่า ถ้าไม่มีใครแทรกแซง ก็คงเป็นสุนัขกระมังที่มันแทรกแซง แล้วช่วยตอบคำถามทีเถอะว่า forward จำนวน 7,000 ล้านเหรียญนั้น ทำไมต้องต่ออายุมันไปเรื่อยๆ ไม่คืนเขาเสียที หรือว่าเพื่อจะให้เงินบาทมันแข็งของมันไปอย่างนี้เรื่อยๆ เพื่อจะได้อ้างว่า สมัยหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสณกุลเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย มีความสามารถมากที่ต่างชาติให้ความเชื่อมั่นสูง และทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นมามีเสถียรภาพมาก แต่ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรจะฉิบหายอย่างไรช่างมัน ให้ทางการเมืองแก้กันไป ก็ราคาซื้อยางที่ตกลงกันไม่ได้ เพราะราคามันตกนั้น มันก็เป็นเพราะค่าเงินบาทด้วยไม่ใช่หรือ แล้วราคาอ้อยล่ะ แล้วราคาข้าวล่ะ แล้วราคาพืชไร่อื่นๆล่ะ ทั้งธารินทร์ นิมมานเหมินท์กับจัตุมงคล โสณกุล ทั้งคู่ไม่เคยรู้จักคำว่าชนบท และคนที่ต้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน คนทั้งสองคืออีกชนชั้นหนึ่งที่เป็นห่วงเฉพาะพรรคพวกตัวเอง ชนชั้นตัวเอง ที่ชอบกินข้าวตามโรงแรมชั้นหนึ่ง ตีกอล์ฟกันตามสนามในเมืองเช่น ราชพฤกษ์หรือสปอร์ตคลับ นั่งทานอาหารเช้ากันแถวแถวล็อบบี้โรงแรม เช่นรีเจ้นท์ ผู้เขียนไม่เข้าใจว่าการแก้ปัญหาของชาตินั้น ทำไมถึงไม่คิดถึงส่วนรวมก่อน หรือส่วนรวมของพวกเขาคือชนชั้นของพวกเขานั่นเอง นี่ยังไม่พูดถึงวาระซ่อนเร้นของรัฐมนตรีคลังคนนี้ ที่มีต่อปสร.เลย จัตุมงคล โสณกุลก็ต้องรับผิดชอบ เพราะเป็นผู้ดูแลกองทุนฟื้นฟู ซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินในปรส.ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกท่านควรจะยุติการโกหกพกลม การสร้างภาพเสียที และละทิ้งวาระซ่อนเร้นของพวกท่านออกไปเสีย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกท่านเลิกดูถูกคนอื่น เลิกโอหัง หันกลับมายอมรับความเป็นจริง และยอมรับความผิด และเริ่มแก้ไขปัญหาเสียที ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ต้องยอมรับว่า ตัวเองได้สร้างภาพกับนายกชวน เขาเป็นคนเข้าพบนายกชวนมากที่สุด และไปพูดความจริงเพียงครึ่งเดียวกับนายกชวน อีกครึ่งหนึ่งเขาไม่ยอมพูด วันนี้ IMF ออกมาบอกว่าให้ยาไทยผิด และนายกชวนพูดออกมาว่าไทยไม่มีทางเลือก ต้องทำตาม IMF เพราะไปเอาเงินเขามา ถ้าพูดเช่นนี้ เราก็เอาล้อต๊อกมาทำงานแทนธารินทร์ ก็ย่อมทำได้ ธารินทร์อยากจะได้เครดิตการทำงานกู้ชาติครั้งนี้ด้วยตัวเอง เมื่อตัวเองเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคลังใหม่ๆ เพราะตัวเองไม่รู้ขนาดของปัญหา และคิดแบบฝรั่งว่าทำตาม IMF แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เมื่อทุกอย่างดีขึ้น นายกรัฐมนตรีคนต่อไปต้องชื่อธารินทร์ นิมมานเหมินท์ ธารินทร์ก็เลยต้องกันศุภชัยพานิชภักดิ์ออกไปให้พ้น อย่าไปสนใจละครจัดฉากให้สองคนมาพูดกันใน Public ว่าไม่มีอะไรกัน เพราะมันเป็นเรื่องโกหก ข้อเท็จจริงมีอยู่ว่า ธารินทร์ด่าศุภชัย และศุภชัยก็ด่าธารินทร์ วันนี้อยากได้เครดิตอยู่คนเดียว ก็รับผลที่ออกมาอยู่คนเดียวก็แล้วกัน แต่ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ต้องให้อัตตาของคนคนหนึ่งทำลายประเทศชาติทั้งหมด ทำไม ตอบผู้เขียนหน่อย เดี๋ยวก็คงจะมีคนอย่างพิเชษฐ์ พันธุ์วิชาติกุล ออกมาโต้แทนตามวิถีทางที่คนอย่างพิเชษฐ์ถนัดอยู่แล้ว ประชาธิปัตย์จะต้องพังลงไป เพราะการกระทำของคนคนเดียวเท่านั้นเอง เมื่อคนพวกนี้พูดถึงเศรษฐกิจที่ดีขึ้น พวกเขาจะพูดถึงเฉพาะสิ่งที่อยู่ในอากาศ เช่น เงินบาทแข็งขึ้น ตลาดหุ้นมีคนลงทุนมากขึ้น ศูนย์การค้าเริ่มคึกคักขึ้น ดอกเบี้ยเงินกู้ลดลง ภาวะคนตกงานหยุดนิ่งแล้ว เงินเฟ้อต่ำมาก ทุนสำรองเพิ่มมากขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขที่พูดความจริงเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ข้อเท็จจริงคือ คนจนลงกว่าเก่ามาก และช่องว่างของคนจนมากกับจนน้อยเริ่มห่างกันมากขึ้น เกษตรกรลำบากยากแค้นมากกว่าเก่า คนพลาดโอกาสในการศึกษาต่อมาก จากนี้ไปกำลังซื้อ 100,000 ล้านบาทจะหายไปจากท้องตลาด ถ้าหมุน 5 เท่าก็เป็น 500,000 ล้านบาท 100,000 ล้านบาทที่หายไป คือรายได้จากดอกเบี้ยเงินฝากประจำทั้งระบบประมาณ 2 ล้านล้านบาท จะหายไป 5% เป็นเงิน 100,000 ล้านบาท เพราะถูกบรรดาธนาคารต่างๆ รวมหัวกันฮั้วดอกเบี้ย กันยายนปีนี้ เงินฝากประชาชนที่รัฐบาลค้ำประกันไว้ในรูปของตั๋วเงินกรุงไทย จะครบกำหนดที่ 200,000 ล้านบาท จะเอาเงินที่ไหนมาให้เขา อีกไม่นานจะมีคนตกงานอีกระลอกหนึ่ง เพราะโครงการรัฐบาลบางโครงการจะหมดสิ้นเร็วๆนี้ อีตันไทยกำลังจะให้คนออกอีกประมาณ 4,000 ถึง 6,000 คน เพราะโครงการใกล้หมดแล้ว และยังมีอีก โครงสร้างภาษียานยนต์ ที่กระทรวงอุตสาหกรรมส่งให้ธารินเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว ถูกเอาไปดองเอาไว้ เพิ่งจะเริ่มมานับหนึ่งวันนี้ เพราะทุกอย่างธารินต้องการทำเองหมด เพราะอยากเป็นซูเปอร์แมน เงินฟื้นฟูอุตสาหกรรมที่ตกลงกันเอาไว้ก็ยังไม่ออกมาสักบาทเดียว เงินช่วยเหลือการเกษตรก็มีมติให้ช่วย แต่ยังไม่ถึงมือผู้ต้องการความช่วยเหลือ ทุกอย่างอยู่ในมือธารินนิมมานเหมิน แล้วเขาจะบ่นว่าไม่มีใครทำงาน มีแต่เขาทำงานอยู่คนเดียว อีกไม่นาน ชุมพล ณ ลำเลียง ก็จะเข้ามาบริหารธนาคารไทยพาณิชย์แทนโอฬาร ชัยประวัติ กรรมการธนาคารไทยพาณิชย์ คงจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ภายในไม่เกิน 30 วันนี้ ถามว่าจัตุมงคล โสณกุล จะสั่งให้ธนาคารชาติเข้าไปสืบสาวเอาเรื่องดำเนินคดีกับผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ที่ปล่อยสินเชื่อโดยไม่มีหลักประกันเพียงพอ เหมือนอย่างที่เขากำลังดำเนินคดีกับผู้บริหารสถาบันการเงินอื่นๆหรือไม่ คงจะไม่มั้ง เพราะจัตุมงคล โสณกุลเองก็เคยเป็นกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์ ธารินทร์ นิมมานเหมินท์เอง ก็เคยบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ คืนเข้าไปสืบสาวเอาเรื่อง เดี๋ยวก็หยิกเล็บเจ็บเนื้อ แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่า เลือกปฏิบัติหรือเปล่าล่ะคุณชาย ถ้าจะเก่ง จะเถนตรง จะซื่อ ก็ให้มันคงเส้นคงวาสิ อย่าเล่นงานแต่พวกเจ๊กแปะอย่างเดียว พวกผู้ดีแถวแถว SCB Park ก็เล่นงานด้วยสิ แล้วที่นั่งเป็นใหญ่ในกระทรวงการคลัง ก็อย่าลืมเสียล่ะ ต้องเล่นด้วย เพราะธนาคารไทยพาณิชย์ จะบริหารเงินทุนในเครือ ก็มีบริษัทโนมินีตั้งขึ้นมาเป็นร้อยๆบริษัท เพื่อผ่องถ่ายเงินเหมือนกัน บ้างก็เอาไปทำความร่ำรวยให้กับผู้บริหาร บ้างก็ตั้งมาเพื่อกู้เงินธนาคารออกมาซื้อหุ้นที่ผู้บริหารชั้นสูง หรืออดีตผู้บริหารเล่นหุ้นเอาไว้ แล้วผ่องเงินให้คนเหล่านั้น บ้างก็ตั้งขึ้นมาเพื่อกู้เงินมาซื้อสนามกอล์ฟที่พวกเทวดาแถวๆนั้นเข้าหุ้นกันทำ พวกนี้นะหรือ ท่านผู้อ่านครับ คือพวกที่เราเรียกว่ามืออาชีพ วงเล็บ professional มีธรรมรัฐ มีความโปร่งใส พวกนี้จะทำตัวเหนือพวกเรา แต่พวกนี้จะไม่รู้สึกผิด เพราะเขาบอกว่า เขาไม่ได้กู้เงินธนาคารมา แต่เขาจะให้ธนาคารที่พวกเขามีสิทธิ์บริหาร และมีอิทธิพลอยู่ ตั้งบริษัทในเครือขึ้นมา แล้วกู้เงินธนาคารมาซื้อหุ้น ซื้อกิจการที่พวกเขาเล่นกันเอาไว้ หรือลงทุนกันเอาไว้ในราคาที่กำไรเข้ากระเป๋าพวกเขา อมเรศ ศิลาอ่อน มนตรีเจนวิทการ วิชรัตน์วิจิตรวาทการ ก็เป็นกลุ่มชนชั้นเดียวกัน ที่ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ และจัตุมงคล โสณกุลต้องรับผิดชอบ อมเรศ ศิลาอ่อน กับจัตุมงคล โสณกุล ระหว่างคนสองคนนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะเหนือกว่าใครในการดูถูกคน แต่ที่แน่ๆ ทั้งคู่คิดว่าตัวเองวิเศษกว่าคนอื่น ทั้งๆที่ผลของการกระทำก็ฟ้องออกมาอย่างแจ่มชัด แต่ก็ยังตะแบงอยู่ตลอดเวลาถึงความโปร่งใส พวกนี้ชอบนักชอบหนากับคำว่าโปร่งใส เวลาพวกนี้ทำอะไร คนจะตั้งคำถามไม่ได้เด็ดขาด เพราะพวกนี้หลงผิดเข้าใจว่าการกระทำของตนต้องโปร่งใสในคำจำกัดความของตน แต่ถ้าคนอื่นทำก็จะไม่โปร่งใส ถามว่าถ้าโปร่งใส ทำไมไม่เปิดเผยสัญญาแบ่งผลกำไรระหว่าง GE Capitals และ Goldman Sachs กับปรส.ออกมาให้สาธารณชนได้วิพากษ์วิจารณ์ล่ะ ถ้าตัวเองมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นโปร่งใส และก็ดีที่สุดเพื่อประเทศชาติแล้ว พอมีคนถามว่าทำไมรีบประมูล ทุกคนที่มียี่ห้อโปร่งใสและธรรมรัฐ ก็จะด่าหน้ากันอ้างกฎหมายว่าต้องทำให้เสร็จโดยเร็วภายในธันวาคม 2541 แต่พอฝรั่งประมูลราคาต่ำไป ถ้าให้ออกไปจะดูน่าเกลียด ก็เรียกฝรั่งมาเจรจา ทีนี้ทำไมไม่ดูกฎหมายบ้างละว่า เขาไม่อนุญาตให้ทำอย่างอื่น นอกจากล้มประมูลแล้วประมูลใหม่ ที่อย่างนี้ทำไมไม่อ้างกฎหมายล่ะ แล้วทำไมไม่กล้าเปิดเผยสัญญา หรือเป็นเพราะข้อ 7 ในสัญญา ฝรั่งมันบังคับไม่ให้เปิดเผยข้อตกลง แล้วนี่โปร่งใสหรือเปล่า เวลาออกโทรทัศน์ เที่ยวตะคอกคนโน้นทีคนนี้ทีว่ารู้ไม่จริง พอถูกถามว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้คนไทยประมูล ก็หันมาพูดอย่างมีอารมณ์ว่า ถามจริงๆ วันนี้คนไทยคนไหนมีเงิน แล้วที่พวกเกียรตินาคินประมูลไปได้นั่น มันคนไทยหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ขยายอายุปรส.ไปอีก3 ปี เตรียมรับคนเพิ่ม ตั้งเด็กเมื่อวันซืน อดีตคนเก่าของไฟแนนซ์ อายุยังไม่ 30 หรือ 30 ต้นๆ ไม่รู้เรื่องราวอะไรขึ้นมาเป็นผู้ช่วยเลขาปรส.อีกเกือบ 10 คน กินเงินเดือนกันเป็นแสน อ้าว ไหนบอกว่ารีบประมูลให้เสร็จไปไงล่ะ จะได้จบบทบาทปรส.เสียที ผู้เขียนอยากจะยกตัวอย่าง การโกหกของอมเรศศิลาอ่อน มนตรีเจนวิทการ และวิชรัตน์วิจิตรวาทการให้เห็นกันว่าพวกเป็นธรรมรัฐ และเน้นความโปร่งใสนั้น ได้ทำการโกหกกับสาธารณชนไว้อย่างไรบ้าง ในการประมูลครั้งสุดท้ายนั้น ได้กำหนดว่าจะประมูลในวันที่ 15 ธันวาคม 2541 แต่ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ให้เลื่อนไปอีกเพื่อจะได้ราคาที่ดีขึ้น ตกลงก็จะเป็นวันที่ 15 ธันวาคม 2541 เป็นวันเปิดซอง เมื่อเปิดซองมาทุกกองไม่มีปัญหา ยกเว้นกอง 19 20 21 22 ที่ Goldman Sachs และ GE Capital เข้าร่วมประมูลในราคาที่ต่ำไป วันที่ 15 ธันวาคม 2541 เป็นวันที่อมเรศศิลาอ่อน ออกมายอมรับว่าการประมูลนั้นล้มเหลวในกอง 19 20 21 22 แล้วอมเรศศิลาอ่อนก็บอกว่าอีก 2-3 วันจะเอาอย่างไรกับกองเหล่านี้จะแจ้งให้ทราบ ในขณะนั้นคนโปร่งใสชื่อวิชรัตน์วิจิตรวาทการได้คุยกับฝรั่ง GE และโกลแมน โดยวิชรัตน์ใจดีจะยกกอง 17 23 25 เพิ่มเติมให้ด้วย แต่บอร์ดปรส.บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ Public คงรับไม่ได้ วิชรัตน์ก็เลยอ้างว่า แต่เขาให้สัญญากับฝรั่งไว้แล้วว่าจะให้กอง 19 20 21 22 บอร์ดปรส.ก็เลยต้องคล้อยตาม ปรส.โดยอมเรศและมนตรีก็เลยคุยกับ GE และโกลแมนว่าทางฝรั่งจะช่วยได้ยังไงให้ดูดี ฝรั่งก็เลยบอกว่าเป็น profit sharing ก็แล้วกัน คนไทยที่ชื่ออมเรศศิลาอ่อน มนตรีเจนวิทการ วิชรัตน์วิจิตรวาทการ และบอร์ดปรส.บางคน ก็เลยกราบไหว้ให้ฝรั่งมันเขียนเงื่อนไขมาว่าจะเอาอย่างไรก็ได้ โดยฝรั่งเขียนบนหัวกระดาษปรส.ทุกอย่างเป็นการตั้งเงื่อนไขและเขียนสัญญาโดยฝรั่งเขียนทั้งนั้น และแล้วสัญญาปู้ยี่ปู้ยำคนไทยก็เขียนเสร็จโดยฝรั่งเป็นคนทำ เซ็นกันในวันที่ 18 ธันวาคม 2541 โดยมนตรีเจนวิทการเป็นผู้เซ็น พ่อแม่พี่น้องคนไทยที่ถูกปู้ยี่ปู้ยำจำไว้นะครับ ว่าเซ็นกันในวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม 2541 แต่ปรส.โดยอมเรศศิลาอ่อน มนตรีเจนวิทการ วิชรัตน์วิจิตรวาทการ ออกมาชี้แจงว่าจะเซ็นสัญญากับผู้ประมูลได้ในวันที่ 12 มกราคม 2542 และระหว่างนี้จนถึง 12 มกราคม 2542 จะเรียก GE และ Goldman มาเจรจาต่อรอง ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่า ตัวเองเซ็นไปแล้วตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม 2541 นี่มันอะไรกัน อายกันบ้างหรือเปล่า บรรดาประธานปรส.รองประธานเลขาปรส.บอร์ดปรส.และคนของกระทรวงการคลังที่นั่งในปรส.มียางอายกันบ้างหรือไม่ และธารินทร์ นิมมานเหมินท์อายบ้างไหม ผู้เขียนอยากให้คนปรส.ฟ้องผู้เขียน ผู้เขียนจะได้ขึ้นศาลและแสดงหลักฐานข้อเท็จจริงกันเสียที นี่แหละธรรมรัฐโปร่งใสมืออาชีพที่พวกเขาชอบอ้างกัน แอบตกลงกับต่างชาติที่ทำให้ชาติเสียหาย แล้วกลัวว่าสังคมจะรุมประณาม ก็เลยปิดบังข่าว รอให้เวลาผ่านพ้นไป ถึงวันเซ็นสัญญากับผู้ประมูลรายอื่นที่ได้ไป จะได้ถือโอกาสเปิดเผยในวันนั้นพร้อมกันทีเดียว นี่มันขบวนการวิญญูชนจอมปลอม หรือบังรอนใส่เสื้อนอกกันทั้งนั้นนี่ ทั้งหมดนี้ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องรับผิดชอบ และไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ แล้วพวกนี้ต่างกว่าบังรอนที่ค้ายาบ้าตรงไหน ต่างตรงที่พวกนี้ใส่เสื้อนอก นั่งตึกสูงเท่านั้น แต่จิตใจเหมือนกัน เพียงแต่วิธีการฉลาดกว่าบังรอนมากหลายเท่านั้นเอง อย่างที่ตั้งหัวข้อเรื่องไว้ครับ คนเราทำอะไรไว้อย่างไร อีกหน่อยก็ได้อย่างนั้นไป โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ